ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมเจสันบลูเอ้ยรู้สึกจะเล่นบ่อยได้เนี่ยพบกับผม NEKOSHI ฮะ NEKOSHI ฮะนะไม่ใช่ NEKOSHI เฉยๆนะไม่ใช่ NEKOSHI เฉยๆด้วยเป็น NEKOSHI ฮะพูดซ้ำทำไม ก็พบกับผมเอ้ยยังไม่จบหรอก็มีเจสันโบรดี้ผู้นี้นี่เองครับตอนนี้เป็น privateer ครับใส่เสื้อของฝั่งฮอยคือเราปลอมปลอมตัวเอง สำหรับ quest นี้ครับแซมได้บอกมาว่ามีเหมืองร้างอะแหละนะนายลองไปดูซิมันเผื่อจะมีอะไรสักอย่างนึงนะก็เราก็เลยโอเคครับมามามาได้เลยปนี้ครับคุยกันคุยไม่รู้เรื่องนะคุยดีอะไรอยู่ดีก็มาไม่ไม่มาไม่มามาไม่มาเอิมโอเคครับ ซึ่งผมจะพูดไม่รู้เรื่องเอาเลยเมือง ไปต่อฮะ วิ่ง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 โอ้โหวิ่งมานานเนี่ยเมื่อยเริ่มจะว้าว โอ้โอ้ โอ้ยเจ็บอุ้ย
Place. Time to get some pay.
ไม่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 อยากตก เกือบหัวแตกกันเลยทีเดียว อ่าไปทางไหนต่อฮะเอา เอิ่ม กูบินแล้วนะสู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น วิวไปแล้วฮะบุดุมบุดุมบุดุมปุมปุม เฉียดพื้นโอ้ย นึกว่า ไอเราก็นึกว่าจะเฉียดพื้นแล้วจะหัวแตกครับโอเคไปกันต่อถือปืนนี่แหละสวย วันนี้ไกล โอ้โห Bird of Paradise ตายไปอีกหนึ่งศพ โหดจริงๆ To stay undercover นะฮะห้ามทำอะไร aggressive นะฮะโอ้ กูจะไปยังไงวะเนี่ยอ๋อทางนี้ สวัสดีผองเพื่อน อ่าผองเพื่อนผองเพื่อนเจ้าขุนทองครับ ไปแล้ว สวัสดี ว่าไง ว่าไง กำอยู่ดีๆกูก็หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว อ้าว mission fail โอเคฮะ ห้ามเจอใช่ไหมโอเคได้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 โอเคก็ จะยิงกันหาพี่เหรอครับ ยิงกันหาพี่เหรอ อย่างนี้สินะ ที่เขาเรียกว่า บุกเข้าไปอย่างโคตรหล่อใช่หน้าตาดีมากนะตอนนี้ หล่อและหน้าตาดีมาก โอ้ไก่ นี่เห็นเป็นไม่ได้ครับนก of Paradise เอ้ย Bird of Paradise หรือว่าเป็นนกชื่อเป็นชื่อนกนะ หรือว่ามันชื่อชื่อต้นไม้วะจำไม่ได้ละ น่าจะเป็นชื่อนกครับ Bird of Paradise สวัสดีของเพื่อนเจ้าขุนทองอีกแล้วเหรอ ปีนี้หน้าที่ของเราเราตอนนี้มาสำรวจ เราจะไม่ให้ใครเห็นเรานะฮะไปกันเลยดีกว่า
Hey, you need to work on your trigger discipline.
โอ้
This is not a free fire.
เอียงตัวไปมา
There?
เนี่ย สวัสดีพวกนาย
No one.
วิ่งกันนะ โอเคครับนี่คือเหมืองร้างจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นจะร้างเลยนะถ้าร้างมันต้องประมาณคนอดผีเดินเข้ามามันต้องไม่มีใครต้องมีประวัติครับสวัสดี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 อ่ะ ขึ้น มา
Here's a good place to watch.
reach the camp without triggering the alarm ฮะก็คือให้เรา ลุยแคมป์นั่นเอง แคมป์นี่คืออะไร use camera to observer นะฮะ อ่าทางนู้นเหรอ อ๋อ อ๋อ ให้เราจัดการแคมป์นี้โดยที่ห้าม raise alarm นั่นเอง ความง่ายอยู่แค่นี้ฮะ ก็แค่คุณ อ่า เรียบร้อยนี่ alarm มันก็พังแล้ว alarm นี่คืออะไร อารามใช่ไหมวัดป่ะ หรือว่าอาที่ชื่อว่ารามนะทุย อ้าว อ้าว ถ่ายรูปพลาดครับ What the โอเคฮะ ขอโทษเมื่อกี้ขอโทษจริงๆนะต้องเอาใหม่นะฮะ ก็คือภารกิจจริงๆ คือมันให้เราถ่ายรูปนั่นเองครับ แบบแบบเก็บของแบบเก็บ อ่า ถ่ายรูปใช่ไหมอ่า ได้ฮะ ก็คือตอนนี้เขามีการขายของอะไรสักอย่างหนึ่ง mark กันให้หมด mark mark ให้มา ดูฮะ มาดูกัน โพถ่ายรูป ถ่ายรูป What the พี่เสียงอะไรวะ ถ่ายรูปอะ
The roll sheet.
นั่นไง กระดาษ หมายถึงกระดาษหรือเปล่าว่าถ่ายรูปครับ ถ่าย ถ่ายอย่างนี้นี่เอาไปล้าง ล้างทีเสียตังค์เป็นพันนะ
Can't get away.
เอาลืมไปกล้องดิจิตอล Stop the pirate from leaving find อาร์ พี จี and shoot there for four wheel ฮะ อาร์ พี จี จ๋าอยู่ไหน อาร์ พี จี อาร์ พี จี อยู่ไหน งานงอกไปแล้ว ต้องไปดูตรงนู้นครับว่ามี อาร์ พี จี หรือเปล่า วิ่ง เปลี่ยนธนูมาเป็น อาร์ พี จี เอาไงดี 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 อาร์ พี จี อยู่ไหน นายไม่ถือ อาร์ พี จี กันเลยเหรอ เราต้อง เราต้อง เราต้องหยุด อ๋อ ได้ละ อาร์ พี จี ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนธนูเป็น อาร์ พี จี และเมื่อพ่อนายขับรถมา ก็เกิดเป็นโกโก้คัน โอเค โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ คือขอหลบก่อนฮะ ตอนนี้ไม่ไหวฮะ เช็ดอยู่ดีๆให้กู alert alarm เอง ตอนแรกแม่งบอกไม่ให้ alert ไปมากูเป็นคน alert ครับ ขอทำใจแป๊บฮะ ผมควรจะค่อยๆไปมากกว่าที่จะรีบนะ แต่ก็จะรีบไม่ไหวฮะ โอเค เราค่อยๆไปดีกว่า งั้นเราก็เอิมเรามี เออ มี อาร์ พี จี นี่ว่ะ แป๊บฮะ ลืมไปแล้วเรามีของดีอะ ของดีแถวๆบ้านเอง นี่ของแถม เติมทางไหนดีวะ เป็นว่าคือตอนนี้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 คือผมจะหาทางจัดการคนที่นี่ฮะ ก็คือตอนนี้เราเออเรามั่นใจแล้วว่ากระดาษเราปลอดภัยนะ ทีนี้เราก็จะมันหลายทีนี้จังครับ เออทางไหนวะ ทางนู้นใช่ไหมก็ต้องนั่งนี้ไปแล้วก็ไปขึ้นตรงนู้นใช่ไหมโอเคไปเลย ปี๊บ โอเคครับ มีใครจะสู้กับผมครับอย่าหือมึงอย่าหือ นี่อย่ามาหือแถวนี้ อย่ามาหือ ไม่มีใครหือกับผมหรอกจริงๆ อ้าว มีอะไรเนี่ย เงินครับเงิน เก็บแป๊บ โอ้ไม่มีเวลาฮะไปดีกว่า อ๋อต้องขึ้นทางขึ้นที่สูงอ่ะพื้นที่ไฮกราวด์ โอ้โหยเป็นกระพวน บ้านบึ้ม โอ้โหยิงไม่ตายครับปืนที่มัน เอส เอ็ม เอส เอ็ม จี นี้สามารถจะยิงไม่ค่อยไม่ค่อยแรงครับแต่ว่าเน้นความเร็วซะก่อน Get the roll sheet from the pirate boss นะไปเก็บกระดาษนั่นเอง เล่น Slender เก็บกระดาษไม่พอให้มาเล่นเก็บกระดาษใน Far Cry อีกเหรอกูต้องการดิวโดมหัศจรรย์กูไม่ต้องการกระดาษไปทางไหนวะ เออ ว้าวว้าวว้าวไปเลย ยิงยิงดิ เอาเชียงกูตกกูตกกูตกไอ้ไม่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  เย็ดเค ขอโทษทีอะไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้กดผิดที่กด spacebar มันมีอะไรขึ้นมาก็กดอันดับแรกเลย มาเอาใหม่ครับ ต้อง
Gotta get my hands on it.
ไม่ธรรมดาไหมกูเริ่มแต่แรกครับไปเลยแต่แรกก็แต่แรกสิใครว่าอะไรล่ะ
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
เฮ้ยจุบ เฮ้ยจุบเงียบนี้ไม่มีใครได้ยินครับมาอย่างเงียบไปแล้วพรั่นพรึงทีเดียว โอเค ขอนี้ขอ ขอ
Oh, shit, they're leaving. I gotta stop them.
โอเคครับสบายสบาย เมื่อกี้ผมพลาดนิดนึงผมน่าจะ stealth kill นี่แล้วค่อยแล้วค่อยยิงครับเสียดายอยู่ ไม่เป็นไร เราเล่นมากี่รอบแล้วแค่นี้ทำไม ผ่านเอาเชียงก้มหาเลย ก้มหาอะไรฮะ มีคนทั้งหมดกี่คน เออใช่ลืมไปว่าเรามีมีของดีของดีเมืองจันทร์ ทุเรียนเอาไม่ใช่ อือ โกโก้คัน อีกไหม สักคนมา สะพานบึ้มแล้ว งอนงอกไปทางนี้ดิ เอิ่ม เงียบ มันไปอยู่ตรงไหนกันหมดวะพอพอพอจะหาแม่งก็เงียบหมายความว่าไง แป๊บแป๊บดับไฟแป๊บ โอเคฮะ สบายสบาย สบาย นี่มาพร้อมกับปืนโหดกูไปแล้ว โอ้งานงอกใส่กระสุนแป๊บครับโหฮานี้ของเงียบๆหน่อยแล้วกัน ว่า กำลังเคร่งเครียดแท้ซีเรียส กันเลยทีเดียว มาแล้ว ก็เราจะเราจะรีบจบ part แล้วไม่งั้นเดี๋ยวเวลาแม่งจะ ยาวนาน ยิง ยิงไหม อ่ะหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ ขอให้ไม่มีแล้วนะเริ่มจะเซ็งแล้วนะปะ วิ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  เอาฮะ get the role from the boss นะไป วิ่ง อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอไอ โอเคฮะเมื่อกี้ ถึงกับตบ ดังตุบครับแล้วก็โอ้ยไอ้เคแบบนี้ครับตะโกนมาอย่างดังไงก็เลยปึ๊บแอบดูมีคนมองหรือเปล่า ว้าวว้าวว้าว ใจเย็นนี่ ไอ้ เต็มหน้าเลย เกรงใจกันบ้างดิครับผมอุตส่าห์เป็นแขกเนี่ย ยิงหาพี่เหรอ เออ เคลียร์มา มีปัญหาอะไรมา อยู่ดียิงหาพี่กันเลยครับ กระสุนแป๊บ โอเคร่ำรวยเอ้า ขอร่ำรวยแป๊บดิ โอเคร่ำรวยแล้วตอนนี้ไปแล้ว มีใครจะมีปัญหาอีกปะ ให้กูถึงเถอะครับ กูถึงโดยสวัสดิภาพเถอะครับไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ ไหน มีใครมีปัญหามา มีปัญหาไหม อ่า มีปัญหาโอ้โหยโคตรเมพ เชี่ยพระเจ้าถัง ต้องบอกกันเลยครับเมื่อกี้เป็นพระเจ้าถังผมต้องปกป้องพระเจ้าถังตอนนี้ โอ้เช็ดเด้กูว่าแล้วก็ต้องไม่อยู่ไม่ควรอยู่กับพระเจ้าถังครับ เฮ้ยงานงอก เอ้ย โอเคก่อนจะปีนมาถึงนี่อีกรอบครับก็เฟลไปอีกหนึ่งทีเลยทีเดียว เอาวะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ย
This doesn't look good. I've got to get out of here.
โอเคกูได้ต้องการแล้วกูไปแล้ว บ๊ายบายโลกแสนโหดร้ายไปแล้ว วู้ วู้ฮู้ไปแล้วฮะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว มาทำกันอย่างนี้ เอาชี้ เดา เอาละ <coughs> ถ่ายอีกครั้งครับคราวนี้กูต้องรอดครับ ไงกูก็จะต้องรอดครับไม่สนแล้วไปทางไหนน่าจะดีฮะ ทางนี้สินะ
This doesn't look good. I've got to get out of here.
กูไปแล้วไม่อยู่แล้วฮะโอเคเป็นทางที่สวยงามแล้วน่าจะสำเร็จได้โดยดี ข้ามไป ข้ามไป เอาโอเค โอเคฮะจากการเล่นมากกว่าหลายทีแล้วก็ ในที่สุดนะครับ ในที่สุดครับ โอ้จะร้องไห้